มากมาย แค่เธอไม่ดื้อเดี๋ยวดีเอง ฉันแค่เปิดเปิดไปยา งานดีมีโปรโมชั่น ฉันแค่เปิดเปิดไปยา เชื่อพี่อย่าดื้อเดี๋ยวดีเอง
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย อินน่างาดำ งาดำคั่วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สนับสนุนโดย ศูนย์หัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหง ตอบทุกความต้องการเชี่ยวชาญทุกการดูแล โทร หนึ่งห้าหนึ่งสอง
มาแล้วแก้วตามาถึงเวลานี้แล้วเลยด้วยครับนะกับท็อปกี้ขยี้ข่าวครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมสวัสดีคุณผู้ฟังและสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดกล้องแล้วจ้า
มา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 ทักทายกันหน่อยแล้วนะ
น่ะ
วันนี้ใครหยุดวันนี้ใครทำงาน
ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเอกชน บริษัททั่วๆไปไม่หยุด
วันนี้วันนี้ถือว่าทำงานเยอะกว่าที่คิดนะ
ใช่ ก็เขาไปหยุด
ผมแปลกใจมากเลยอ่ะ
เขาไปหยุดแล้วไปชดช่วงอื่นแล้ว
อ๋อ
อ่าบ้างก็มี แต่ว่าถ้าเป็นราชการก็จะหยุดในวันนี้
ก็จะหยุดเลยวันนี้โรงเรียน
หยุด
และราชการเนี่ยหยุดแน่ๆ
อ่า
อ่านะครับรวมทั้งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
ถนนโล่งเลยนะฮะวันนี้
อ่าแต่เอกชนเนี่ยก็ทำงานเยอะกว่าที่คิดจริงๆนะ
ก็เขาไปหยุดวันชดเชยวันอื่นแล้ว
เอารายงานมาหน่อยอยากรู้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
นะในช่องทางของ
นะฮะ
YouTube ของเรานี่แหละครับนะทุกคนเลยด้วยนะฮะทักทายกันไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุครับที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์หรือจะเป็นทางแอปพลิเคชันครับทั้งในระบบ iOS และในระบบ Android ที่กำลังฟังกันอยู่ทางโทรศัพท์มือถือของคุณตอนนี้
อืม
และแน่นอนครับในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับมาเจอกันด้วยนะฮะในช่องทางของ YouTube ของเราเข้ามาที่
อ่า
YouTube ครับแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคนลูกทุ่งครับแค่นี้เองเห็นอันไหนกระพริบแดงๆเขียน L I V E Live ที่แปลว่าแบบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้กดเข้ามาเลยจ้า
อืม
มาทักทายกันหน่อยเร็ว
อ่า วันนี้ เดี๋ยวเราทักทายแล้วก็ไปเร็วๆเลยนะฮะ
โอ้ใช่
เพราะว่าวันนี้เราเหลือเวลาพูดอยู่ประมาณ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีเท่านั้น
<laughs> ด่าแหมจริงๆเรื่องเมาเยอะด้วยนะเสียดายเอาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเมาวันนี้เราเมาพรุ่งนี้ต่อได้เลยด้วยนะครับ
เออ เออใช่ นะฮะ ใช่นะ สวัสดีคุณศิรดา น้องตาล
เอามาจัดทักทายกันหน่อยแล้วนะฮะ
อ่าพี่สุรัตนา น้องหมวย
สวัสดีครับเอาวันนี้โอ้วันนี้วันนี้เน็ตใช้ได้เลยทักทายเขาหน่อยคุณพี่หมวยนะครับนะ
เออ อ่า นะฮะเติมเน็ตแล้วฮะ เติมตังค์แล้วนะฮะ
<laughs> อาจเป็นรางวัลชมเชยไป
เออ อ่า
มีใครต่อครับคุณนาราขันธปราบ
พี่ อ่า แล้วก็ยังมีพี่
นะฮะ พี่นาท่าข้ามนี่สวัสดีครับพี่ท็อปน้องกี้ทักทายจ้านะฮะ
อ่ามาแล้ว น้องจิ๊บจ้า
ใช่ครับน้องจิ๊บมาสวัสดีด้วยครับพี่ออยพรณภานะครับนี่ก็ทักทายมาจากบ้านแพ้วเลยด้วยนะครับ
อ่า
บ้านแพ้วบ้านแพ้วถึงขั้นบอกว่านึกว่าไม่มามาสิแหมไม่มาได้ยังไงนะครับ
อ่า สวัสดีป้าเผาด้วยจ้า
สวัสดีป้าเภานะฮะกำลังฟังอยู่ด้วยนะครับนะแล้วก็
อ่า แล้วก็มีพี่จี
พี่จีบอกวันนี้วันเกิดด้วยนะ
เอาเหรอวันนี้วันเกิดพี่จีเหรอ
อ่า นี่ขอให้สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday เป็นสาว สองพัน ปีตลอดปีตลอดไปเลยด้วยนะจ๊ะนะฮะ
สวยสวย
สวย เออ
อ่าแล้วก็สวัสดีคุณเนตรทิพย์ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับบอกเข้ามาฟังเหมือนเดิมนะฮะพี่หมงก็มาครับบอกสวัสดีครับดูว่าจะไม่มามาสิแหม่เมื่อชั่วโมงที่แล้วพี่ท็อปยังบอกอยู่เลยว่าชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องเจอกัน
อ่าใช่แล้วนะฮะมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
นะครับ คุณหนุ่มอั๋นเมืองเลยด้วยทักทายกันด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีจากนี่คุณมณีรัตน์บุญดำรงหรือพี่อ้วนนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีจากป้าแป๋วก็มาแล้วสวัสดีค่ะพี่ท็อปน้องกี้พี่รุจิรานะฮะคุณรุจิราอุดฟั่นนะครับแล้วก็ยังมีนะฮะจากไหนอีกเนี่ยเมื่อกี้ป้าเผาแล้วเลยนะพี่สายน้ำก็มาแล้วด้วย
อ่า อ่าพี่หนูพิน
สวัสดีจ้ะพี่หนูพีนอุ้ยนะฮะครับข้างกันเหลือเกินเลยด้วยนะครับวันนี้นะฮะขณะวันหยุดนะแม่นันก็มาด้วยนะครับสวัสดีค่ะน้องกี้น้องท็อปนะครับพี่ออยพรณภาเมื่อกี้ป้าแป๋วผีจีนะฮะบอกขอบคุณค่ะแหมตอบไวเลยนะฮะแปลว่าฟังอยู่สดๆเลยโอ้ยยังวันนี้ยังพี่จีทำงานว่าไม่รู้
อ่า ที่ที่ทำงาน
เออเนี่ยเห็นไหมเอกชนนะครับนี่แล้วก็พี่อ้วนบอกว่าหายป่วยแล้วครับพี่ท็อปยังครับเนี่ยยังไอไออยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
ยังฮะ ยังไออยู่เลยฮะ
แล้วก็ยังมีจากเอ่อนี่พี่รุจิราและอีกหลายๆคนเลยด้วยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันด้วยนะฮะนอกจากนี้อัปเดตพี่ท็อปป่วยเลยว่าไปไหนทำอะไรมาทำไมถึงป่วยเลยด้วย
อ่า ก็นี่แหละฮะ
บางคนฟังมาแล้วจากช่วงก่อนหน้านี้
อ่านะฮะ
บางคนยังไม่ฟังก็มาฟังตอนนี้
ใช่นะฮะก็คือเนี่ยเมื่อวันเสาร์ไปชายแดนมา
แดนขนาดไหน
แดนแบบว่าติดเขมร
เฮ้ยใช่หรอ
แดนแบบแต่ว่าถ่ายรูปมาไม่ได้
โทษนะแบบคนเลิศอันนี้ผมบอกไม่ได้อะไรนะแบบสร้างภาพหรือเปล่า
ติดเลย
ชายแดนจริงๆเลยเหรอ
ชายแดนจริงๆเลยก็คือ
เอาว่าชายแดนขนาดไหนอันที่พี่ว่าเนี่ย
เอาเป็นว่าถนนเนี่ยนะฮะ
อ่า
เราขับรถไปแต่ไม่ใช่รถตัวเองนะเป็นรถทหาร
ก็เลยบอกว่าขับรถพี่ไปได้ด้วยเหรอ
เป็นรถทหาร ที่จริงเขาเป็นเขตที่ห้าม
ถนนมันเป็นดินดินบอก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 นั่นเลยไหม
ก็ก็เป็นแบบอารมณ์แบบดินลูกรังแล้วก็ถนนแบบลาดยางบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นถนนดี
อ่า
อ่าแล้วก็ไปนั่งรถทหารถามว่าไปยังไงคืออย่างนี้ก็คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยอ่าเราเนี่ย
เราเอาของไปบริจาคกันอีกรอบใช่ไหมจากที่เราเคยรับบริจาคกันตอนที่เราเออคนลูกทุ่งเปิดฟลอร์กันที่หนึ่งไปแล้ว
ใช่ ใช่แต่ว่าของรถนั้นไปแล้วเรียบร้อย
แต่ยังมีอีกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เมื่อวานนี้ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อคือไปมาทีแล้วเห็นมาแล้วแล้วก็เลยอยากจะเอาอะไรไปพี่เขากินบ้าง
ก็คือเลี้ยงปกติแล้วก็ถ้าเกิดว่าก็คือข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวกะเพราไข่เจียว
อ่ะถูกก็ข้าวกล่องมันง่ายและสะดวก
อ่า
ถามว่ามันสะดวกไหมสะดวกแต่ถามอร่อยไหมมันก็คงแบบไม่ดีเหมือนกับทำเสร็จใหม่ๆหรอกถูกป่ะพี่เออ
เออใช่ก็เลยไปลวกก๋วยเตี๋ยว
สดๆเลย
สดๆเลย
อ่ะ
มีพี่ยิ่งยงมีเสรีไป
ไป ไปลวกตรงชายแดนด้วยโอ้อะตอมเสรีก็ไปไปลวกตรงชายแดนไหม
ไปด้วยไปลวกกันเลยพอเสร็จแล้วพอลวกเสร็จก็กินกันอ่ะก็จะทหารเนี่ยก็จะอยู่ที่หน่วยเนี่ยประมาณสามร้อยนาย
อ่าตรงนั้นแหละ หน่วยคือหน่วยหลักอ่านะก็อยู่กันสามร้อยนายก็ทานกันไปว่ากันไป
หน่วยหลักอ่าหน่วยบัญชาการ แต่ยังมีอีกสองร้อยนายซึ่ง
ที่
อยู่ที่บังเกอร์
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่พี่ไปชายแดนขนาดบังเกอร์เลยเหรอ
ซึ่งซึ่ง ถึงซึ่งอยู่ติดกับตรงที่หน่วยที่เขาเนี่ยประมาณสอง สอง สอง สองกิโล
คือว่าง่ายๆว่าถ้ายิงปี๊ดมาในอีตรงเนี้ยเสี่ยงอะ
ที่แรก
<laughs> ไม่ใช่เสี่ยงเรียกว่าที่แรกเลยดีกว่า
ที่แรกเลยนะเจอบังเกอร์เลย
แล้วพี่ไปถึงตรงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นยังไงในถนนห้าเลนที่พี่ว่าเนี่ยอ่ะ
ไอ้ถนนห้าเมตร
เอ้ยห้าเมตรโอ้โหห้าเมตรด้วยไม่ใช่ห้าเลน
เออ
คือพอพี่ลวกกันเสร็จกินกันเสร็จปุ๊บ
เออ
แล้วพี่ไงทำใส่ชามใส่ถาดแล้วขึ้นไปเลย
ก็ก็ใช่ใช่ใช่เป็นชุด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 แล้วก็มีแยกลงแยกน้ำไป
คือไอ้ตรงเนี้ยเหมือนเป็นจุดอำนวยการเราก็ทำตรงนี้แล้วให้ตรงจุดอำนวยการทั้งสามร้อยนายทานกันเสร็จพอทานเสร็จปุ๊บเราทำเป็นชุดผูกผูกใส่ถุงหรือใส่ชามมา
เออ ใช่ อ่าใส่ชามใส่ถุงเรียบร้อยปั๊บ
อ่าคือใส่ถุงเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นชุดเป็นชาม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 แล้วเอาขึ้นไปให้ตามบังเกอร์เหรอ
อ่า ใช่ถูกต้อง
ไอ้ถนนห้าเมตรเนี่ยนะ
ใช่ฝั่งหนึ่ง
แล้วบังเกอร์นี่เขามีอีกเท่าไหร่
ประมาณแปดจุด
แปดจุด
โดยประมาณ
บนแปดจุดนี้มีรวมกันอีกกี่นาย
ก็ประมาณสองร้อยนาย
สองร้อยนาย
เอ่อที่หนึ่งก็ยี่สิบกว่าคนยี่สิบกว่านายเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่พี่เอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ถึงตรงนั้นเลยเหรอ
ตรงนั้นเลยคือหมายความว่าซ้ายมือเนี่ยเป็นบังเกอร์ทหารไทย
อ่ะ
ขวามือถ้าเกิดเราเหยียบไปปั๊บคือกัมพูชาเลยค่ะ
คือ <laughs> พวกเราถ้าขาไปแตะนี่ก็โดนยิงสวนได้เลยว่ากันเถอะ
เราก็ไม่รู้ว่ามีวางเวิงอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า
เออวางระบบระเบิดอะไรที่มันชอบมาวางกันอะ
แต่ว่าแต่ว่าฝั่งนู้นนะเป็นป่าทึบมากเลยนะ
ทึบกว่าเราอีกใช่ไหม
เออทึบกว่าเป็นป่าแบบป่าทึบเลย
ป่าแบบแบบแบบเดินเข้าไปทีแบบว่างูกัดตายก่อนเลยอ่ะ
เออใช่ป่าทึบ
กัดกัดตายก่อนโดนยิงอีกอ่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ที่
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีกับระเบิดวางไว้อยู่ด้วยหรือเปล่า
เออแต่ฉันก็ไม่กล้านะฉัน
เออ อย่าไปเสี่ยงเลยมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหมที่เขาบอกตายกันเยอะๆ
ฉันก็อยู่แค่นี้ อะไรนะ
ที่เขาบอกตายกันเยอะๆอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้กี่นายต่อกี่นาย
ไม่ไม่แต่ตรงที่เราไปที่สระแก้วอรัญเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ยิงมา
ยังไม่ได้ยิงกันยังไม่ได้มีแนวปะทะแต่ว่ามีโดรนนะ
คือคือมีแนวของการมีแนวของมีแนวของการตั้งกันอยู่นี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ปะทะกันที่จุดนี้อ่า
เออ ในจุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สุรินทร์อยู่ศรีสะเกษ
อ๋ออ่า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 ตามปราสาทต่างๆนะฮะแล้วก็เสร็จปุ๊บพี่ไม่ได้เอาขีปนาวุธมาแต่ว่าพี่เอาเชื้อหวัดมาแทน
ขอไป เออ ไม่ไม่ไม่ไปตากแดดไงตากแดดไง
อ๋อหวัดแดด เอ
คุณ
อ
ตากแดดแล้วแล้วก็ทหารที่นู่นนะเขาอยู่กันยังไงรู้ไหมเขาก็อยู่กันเนี่ยนอนกินกันอยู่ที่นั่นไม่ได้ออกไปไหนเลย
ยังไงยังไง นอนกลางดินกินกลางทราย
เออแล้วก็
อ๋อที่เขาบอกว่าที่เราถึงบริจาคเนี่ยก็คือเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อเอยอะไรเอยก็คือเขาก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปกินเอาไปใช้กันตรงนั้นแหละเพราะเขาไม่ได้กลับเข้ามา
ใช่ถูกต้อง ยากันยุงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่เขาบอกว่ามันขาดแคลน
แล้วก็ถามว่าแต่ละมื้ออ่ะเขาก็ต้องเอาเสบียงอาหารเข้าไปส่งแบบนี้ตลอดนะเพราะว่าเขาไม่สามารถทำอาหารได้
แบบนี้แหละ เขาลงมาไม่ได้ อ่าทำเออทำไมทำไม่ได้
เอ้าก็จุดไฟก็เป็นควันเดียวคุณ
อันตรายอีกรู้อีกว่าอยู่จุดไหนอ๋อไม่น่าพี่เดี๋ยวบอกพี่ห้ามถ่ายด้วยเหมือนกัน
เอออยู่ตรงนี้ ใช่
ห้ามเห็นความเป็นอยู่
อ่า
ห้ามเห็นว่าอยู่ตรงจุดไหนห้ามเห็นว่าถ่ายยังไงเดี๋ยวจากไม่มีอะไรมันยิงเดี๋ยวมันจะมีมา
เออแล้ว เออใช่
อันตรายโอ้ โอ้โอ้
คือเราถ่ายเนี่ยเราต้องห้ามเห็นบังเกอร์ต้องถ่ายแบบให้ไปเห็นป่าป่า
อ่าเพราะว่ามันป่าตรงไหนก็ไม่รู้แต่ถ้าบังเกอร์เนี่ยมันจะรู้มันจะเห็นจุด
อะไรอย่างงี้ เออป่าตรงไหนก็ไม่รู้ ใช่ว่าเราตั้งตั้งบังเกอร์แบบนี้อะไรอย่างนี้เออไปมาขนาดนี้เลย
โอ้ ยนี่ไปมาขนาดนี้เลยนะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เช้าล่ะออกจากกรุงเทพแต่ตีห้า
ถึง
แล้วก็กว่าจะกลับไปทีเนี่ยสามทุ่ม
แล้วพี่งอมขนาดนี้แล้วอะตอมเสรีมันจะงอมขนาดไหนเนี่ย
โอ้ขอบอกแต่ว่าเรามี แฟนคลับของเราเป็นหน่วยกล้าตายนะฮะ
มีไปด้วยเหรอ
อ่ามีป้าแป๋วเอ่ย
โอ้โหขอตบมือให้หน่อยคนดูกล้าตายป้าแป๋วอีกใครอีก
ป้าแป๋วพี่สนม
โอ้โหแต่ละคนนี้กับข้าวอร่อยโอ้ป้าแต๋วอีกป้าแต๋วอีก
แม่แต๋ว ไปช่วยกันปรุงก๋วยเตี๋ยวไปช่วยเสิร์ฟช่วยจัดช่วยอะไรอย่างนี้เออ
โอ้น่ารักมาก เพื่อให้จะได้กินให้อร่อยที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุด
ใช่ถูกต้องก็ไปอำนวยความสะดวกทหารก็มาต่อแถวกัน
โอ้เออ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 อนุโมทนา
ยาวเลย เออ เออ นะฮะ
เออนะ
นี่แหละเนี่ยที่ที่
แล้วเลยไปมาเสร็จปุ๊บเอาไปมอบให้กับพี่ๆทหารมานะครับแล้วก็ถือว่าได้มอบให้ให้กำลังใจด้วยถือเป็นขวัญและเป็นการมอบขวัญและกำลังใจนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ่าฮะเออ อ่าใช่
นะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจพี่ๆเขาด้วยแล้วก็เอามาเนี่ยแหละข่าวคราวนะครับนะเอามาบอกเขาบอกต้องอยู่อย่างนี้อีกนานขนาดไหนไหม
ก็ไม่รู้ยังไม่มีกำหนดเลยอ่ะ
ก็แปลว่าแต่ละคนแต่ละชีวิตที่เอาก๋วยเตี๋ยวไปให้เขาก็ต้องอยู่อย่างนั้นไปเรื่อย
แต่ส่วนใหญ่ที่ถามนะบอกว่าเออที่ทหารที่มาอยู่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะผ่านการฝึกการรบมาแล้ว
ๆครับ อ่าก็คือพูดง่ายว่าไอ้นอนการดีกินกลางทรายเงี้ยฝึกผ่านมาหมดแล้ว
ฝึกหมดแล้วเออ
ทำได้สบายมากแต่มีคนมาอำนวยความสะดวกให้ก็เป็นเรื่องดี
ใช่ถูกต้องเออเราเราก็เป็นแนวแนวหลังที่ช่วย
นะครับนะก็ถือว่าได้กินอะไรอร่อยๆด้วย
support
อ่าแนวหลังยังคอย support กันไป
เออ นะฮะอ่ะ
นะฮะ ในช่วงเวลานี้เลยด้วยนะครับนะกับท็อปกี้ขยี้ข่าวครับต้องขอบคุณด้วยนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปเครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปและเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจงด้วยนะครับนะสำหรับช่วงแรกนี้เลยครับ มาต่อเห็นบอกว่าวันนี้มีอีกหลายข่าว
อ่า
อะไรกันอีกด้วยครับ
มาที่ข่าวที่สองกันเลยนะฮะ
ข่าวที่สองคือ
ข่าวนี้เป็นเรื่องราวของชุดว่ายน้ำแกให้ความสำคัญกับชุดว่ายน้ำไหมชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่หรือว่าไปเล่นน้ำหรืออะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันเราไม่ค่อยเล่นทุกวันน่ะ
ไม่ค่อย ส่วนส่วนใหญ่ อ่าแต่ถ้าเกิดจะไปจะไปทะเลหรือไปอะไรเงี้ยแกก็ต้องมีแบบว่ากางเกงว่ายน้ำ
อ่า ชุดว่ายกางเกงว่ายน้ำเออก็กางเกงเนี่ยโอ้โหกางเกงว่ายน้ำตัวนึงใส่เป็นปีเพราะมันไม่ค่อยได้ใช้ไง
เออ ใช่และส่วนใหญ่คนก็จะซื้อสีอะไร
เออ ถ้าเป็นผู้ชายก็ซื้อสีธรรมดาสีขาวสีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยอ่าเบสิกเบสิกไป
อะไรเงี้ยเออ นะหรือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอะ
แต่ผู้หญิงก็จะหลายสีไง
เออ
มีทั้งสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีขาวหรือลายลายหรืออะไรก็ว่ากันไปเต็มไปหมด
อ่ะ ใช่
เออ
ล่าสุดนี้นะฮะ
ทำไมฮะ
กุมารแพทย์นะครับเขาได้ออกมาย้ำเตือนเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลือกชุดว่ายน้ำให้กับเด็กๆใครที่มีลูกเด็กเล็กแดง
อ่าก็
พาไปเล่นสระว่ายน้ำ
อ่าใช่
พาไปทะเล
อ่าใช่
พาไปอะไรสวนน้ำ
โดยเฉพาะลองวีคเอนแบบเนี้ยเชื่อว่าไปกันหลายบ้านเลย
เออไปกันสวนน้ำอ่ะไปสวนสยามบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อ่า เออเออพูดแล้วผมเพิ่งอยากตอนแรกเลยยังคิดยังคิดเลยนะตอนแรกว่าจะพาคุณดี้เล่นสระว่ายน้ำหมู่บ้าน
อ่า
อ่าแต่พอดีว่าเมื่อวันศุกร์ป่วยแต่ตอนนี้หายละ
เออ อ่ะนะฮะ
นะครับ
หมอก็บอกอย่างนี้ฮะก็บอกว่าการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้กับเด็กๆเนี่ยสำคัญ
ยังไงจริงเหรอ
เพราะว่าควรจะ เลือกชุดว่ายน้ำที่เป็นสีแป๊ดๆเอาไว้ก่อน
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกสีเทาสีขาวสีฟ้าอ่อน
แบบผู้ใหญ่นะอ่า
เออเวลาเด็กมันจมลงไปใต้สระหรือว่าเด็กมันอะไรอย่างเงี้ยคนไม่เห็น
อ๋อ
คือบางคนบอกเอ้ยใส่สีขาวดีกว่าดูสะอาดดีดูกลางๆอ่ะสมมติเราค่าสายตา
เออว่ะเออว่ะ เออว่ะ เออว่ะ เออ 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 เวลาเหตุอุบัติเหตุอะไรขึ้นมามันตามหาลำบาก
เออเด็กจม เด็กจมลงไปใต้น้ำอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามันเป็นใส่เกงสีขาวก็จะมองไม่เห็น
อ้าวก็มอง มองเห็นยากอะ
มันก็จะกลืน
มันจะกลืนๆไปกับไอ้น้ำ
เออ
ไอ้กระเบื้องสีฟ้าๆ
อ่าใช่หรือว่าถ้าเกิดสีฟ้าอ่อนอย่างเงี้ย
อา ครับ
มองไม่เห็นเลย
อุ๊ย หายไปเลยนะ เออเอองั้นต้องสีอะไรอะ
ก็จะไม่เห็นเลยถูกปะ เขาบอกว่าต้องเป็นสีเข้มๆแนวสีแดง
สีดำ อะไรอย่างเงี้ย
สีดำอะไรอย่างนี้เลย
เออๆ
วิธีการเลือกชุดเพราะบางคนบอกโอ้ยสีดำจะดูแบบว่ามันดูแบบ
ๆๆ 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 ทึมๆอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันดูตัดกับกระเบื้องสีฟ้าไง
หรือหรือเปล่าหรือเปล่าเออ ใช่เขาบอก
มันมองเห็นชัดไงอ๋อเออใช่
เพราะบางทีลูกเราหลุดมือไปหรือว่าเราแค่เผลอไปหยิบของแป๊บเดียว
หันไปเออ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบไปหยิบผ้าเช็ดตัวมา
ลูกจม
อะไรอย่างเงี้ยหันไปอีกที
เอออะไรเงี้ย
เอ๊ะ ไปไหน เออจริง
ใช่
ๆ
ก็จะหากันไม่เจอแล้วคนอื่นเนี่ยเขาเห็นเขาจะไม่รู้ด้วยไง
ๆ เออจริงด้วย
อันนี้ก็บอกว่าเป็นแนวจิตวิทยานะฮะเขาบอกว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอกันแบบเนี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยคือ อ่าอันดับแรกเลยอย่าลงเล่นน้ำในแหล่งน้ำที่ไม่คุ้นเคย
อา มันอันตรายนะหรือแบบทะลงทะเลที่มันดูดคนลงไปเพราะไม่คุ้น
ใช่อันที่สอง ในระหว่างการที่เอาพาเด็กๆไปเล่นไปเล่นน้ำเนี่ยอย่าเล่นโทรศัพท์
ครับ
บางคนบอกอ่ะเออลูกเล่นตรงนี้เดี๋ยวนะแม่แบบว่าขอเข้าเฟซหน่อยนึง
อ๋อใช่ๆอาอะไรอย่างงี้ ถ่ายรูปหน่อย วันนี้พาลูกมาว่ายน้ำอ้าวลูกหายไปไหนวะ
เอออะไรเงี้ย อ่าใช่แป๊บเดียว
เออ จริง
ห้าวิเนี่ยลูกก็จมเลยนะฮะเออนะฮะและสำหรับเด็กเล็กเนี่ยควรที่จะใส่ชูชีพไว้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะว่ายน้ำเป็นก็ตาม
ใช่พี่ อา ใช่
เออ
เออ ๆ ๆ ๆ นะครับ
เออ
เออ เป็นอีกหนึ่งความรู้เลยนะที่บางทีมองข้าม ต้องใช้คำนี้
ใช่ไหมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราส่วนเด็กผู้ชายก็จะซื้อสีฟ้า
ก็จะใส่เนี่ยแหละเออ สีฟ้า สีขาว สีน้ำเงิน สีอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
อะไรเงี้ย
เบสิก ๆ ดีไง หรือบางทีก็สีดำ
เออ
เอ่อ แต่ว่าสีดำเนี่ยก็ไม่ค่อยนึก เพราะว่าบางทีก็ที่บอกอะ เฮ้ย มันสี สีดำมันดูเรียบไปหรือเปล่า อะ ที่ไหนได้กลายเป็นดี
เออใช่
เพราะว่ามันมองเห็นชัด เกิดว่าเผลอ
ถูก
ๆ ขึ้นมาบ๋อมลงไปในสระ อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
จะได้มองเห็นชัด ๆง่ายๆปลอดภัยด้วย
ว่าลูกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เออใช่
นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเป็นแง่คิดดีๆนะฮะ
นะครับ เออสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายแหล่นะครับ
และสำหรับคุณภาพชีวิตดีๆแบบนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอินน่างาดำด้วยฮะงาดำโคตรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามสูตรเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม ทั้งสูตรงาดำคั่วแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูตรงาดำคั่วแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของข้าวโพด ฟักทอง และก็ลูกเดือยนะฮะ เป็นซองสีเหลือง และก็เป็นงาดำคั่วแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของผักขึ้นช่าย และบรอกโคลี เป็นซองสีเขียวนะครับ นะ หาจำหน่ายหาซื้อได้แล้วที่ Shopee นะครับ Lazada แอล เค เอส Food Maker หรือที่นะฮะ Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ โอ เอ ที่ Inna ไอ เอ็น เอ็น เอ underscore แล้วก็ Official นะครับนะ
อ่าหรือ
ของ Inna นี่แหละครับ
หรือถ้าเกิดว่าไปที่ Shopee Lazada ก็อ่าเข้าไปพิมพ์เลยว่า อินน่า
อ่า ก็ได้ใช่ไหม
อ่าก็จะเจอก็จะเจอ ไอ เอ็น เอ็นเอ
อ๋อ
เออก็สั่งได้เลยทั้ง
นะครับอ่ะ
Shopee และ Lazada นะฮะ
ใช่ครับ อร่อยมาก
ใช่พี่ท็อปกินทุกวันเลย
นะครับ แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วย นี่ถ้าไม่ได้อินน่านี่ป่วยหนักกว่านี้อีกนะ
ใช่ถูกต้องนะฮะ
นะครับนี่ยังดีนะฮะ ว่าได้อินน่าเข้าไปนะฮะ อะตอมเสรีรู้เป็นไงนะ พี่ท็อปขนาดนี้
เดี๋ยววันนี้ไปเจอยิ่งยงเดี๋ยววันนี้จะมีต้องไปเจอกัน
เออพี่ยิ่งยงก็ป่วยใช่ไหม
ป่วยเหมือนกัน
ตั้งแต่วันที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 ่คนลูกทุ่งเปิดฟลอร์เลยอ่ะ
เออนั่นแหละป่วยงอมมา
นะครับแล้วก็ออกไปลุยต่อออกไปมอบให้ต่อเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่
โหสุดยอดจริงแต่ละคน
นะฮะ
นะฮะ เอาอนุโมทนาด้วยครับ อีกหนึ่งข่าวเราด้วยครับผม
อ่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่าคนเราให้กินน้ำวันละกี่ลิตร
ไม่รู้แต่ว่ากินเยอะๆเป็นผลดี
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปแล้วกินแบบว่าไม่มีเทคนิคการกิน
อ่ะ
ก็จะอาจให้เกิดผลร้ายเช่น
อ้าว
เป็นนิ่วในไต
มีเทคนิคด้วยเหรอ
อ่า
อ่ะนะฮะเอาข่าวสุดท้ายขอขอบคุณเลยก่อนนะครับนะกับโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับนะศูนย์หัวใจ
เนี่ย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหงตอบทุกความต้องการเชี่ยวชาญทุกการดูแลโทร หนึ่งห้าหนึ่งสอง ยังไงครับ
ดื่มน้ำวันละสองลิตรก็ไม่ช่วยเรื่องของนิ่วในไต
แล้วมันต้องกินยังไง
หมอ หมอก็บอกว่าอย่างนี้คือบางคนอ่ะเอาน้ำมาแล้วก็บอกโอเควันนี้ฉันกินสองลิตรก็วาง
ครับ อ่า
อ่าแล้วเสร็จแล้วพอกินไปแล้วก็คือพอหิวค่อยกินแล้วก็ดื่มอัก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 ทีละลิตร
อ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็
ทิ้งมันเลย
หา ยไปเป็นหลายๆชั่วโมงแล้วก็มากินใหม่อีกลิตรหนึ่ง
เพื่อให้ครบสอง
อ่าแล้วก็บอกว่าฉันกินน้ำครบแล้วแต่จริงๆแล้ว
อ่าทำไมฉันถึงไม่สบายหรือเป็นนั่นเป็นนี่
ไม่ใช่เขาบอกว่าการดื่มน้ำมากไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เป็นนิ่วในไต
อ่า
เขาบอกว่าให้กินน้ำเนี่ยให้จิบไปเรื่อยๆใส่แก้วแล้วก็จิบไปเรื่อยๆภายในวันเนี่ยคือจิบทุกชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแก้วหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็มันก็จะช่วยให้ทำให้ระบบปัสสาวะดีเพราะว่าเขาบอกว่าการกินน้ำไปเยอะๆเนี่ยทีเดียวเป็นลิตรๆเนี่ยไม่มีประโยชน์
อืม
คือกินเสร็จแล้วมันจะปวดฉี่แล้วก็ฉี่ออก
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันบางทีเราหายไปหลายๆชั่วโมงเช่น
ครับ
สามสี่ ชั่วโมงเราไม่ได้กินเลย
ครับ
มันก็ทำให้อ่าเป็นนิ่วเพราะว่าอ่าไตจะทำงานหนัก
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยควรทานน้ำเนี่ยวันละสองลิตรเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามากินลิตรหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนไปกินอีกลิตรหนึ่ง
ใช่แต่ ก็ถือว่าครบไหม
เออ ก็ถือว่าครบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น มันควรจะต้องกินอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งวันอ๋อ
ใช่ ใช่ถูกต้องกินไปเรื่อยๆอ่ะชั่วโมงละแก้วชั่วโมงละแก้วชั่วโมงละแก้วแบบนี้
อ่า คือกินทยอยทยอยทยอยตลอดทั้งวัน
ทยอยทยอยจิบ
หรืออาจจะไม่ต้องถึงกับชั่วโมงละแก้วก็ได้ แต่แค่ว่าตลอดตลอดทั้งวันไม่ใช่กินเช้าไปกินอีกลิตรนึง แล้วก็ก่อนนอนไปกินอีกลิตรนึง
อย่างนี้ไม่ได้
คือใช้ชีวิตเหมือนปกติอะหลังกินข้าวเราก็ต้องกินน้ำอยู่แล้ว
เออแต่บางคนอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
กินน้ำน้อยจริงนะ
เฮ้ยผมเคยเห็นเหมือนกันพี่ บางคนกินทำได้ยังไง ผมเนี่ยเป็นคนด้วยความที่เราเป็นคนกินน้ำเยอะขนาดกินน้ำเยอะบางทียังปากแห้งเลย คือหลังกินข้าวอ่ะผมเห็นบางคนเขาไม่กินน้ำด้วยนะ
เหรอ
ผมแบบอยู่ได้ไงวะ ผมนี่เป็นคนไม่ได้นะก่อนกินข้าวต้องกินน้ำหลังกินข้าวก็ต้องกินน้ำด้วยเหมือนกัน
เออ แต่แต่ต้องบอกนิดนึงว่าบางคนบอกกินน้ำอ่ะฉันก็กินชาดำเย็นเนี่ยฮะก็เป็นน้ำเหมือนกัน
เออผมมากินนะ
อันนี้ไม่นับ
เอ้าเหรอไม่นับด้วยเหรอ
ไม่นับถือว่าไม่ได้เป็นน้ำเปล่า
อ่ะโถอ้าวแล้วต้องยังไงอ่ะ
ก็บอกให้เป็นกินน้ำเปล่าเนี่ยอย่างน้อยสองลิตรส่วนไอ้
อ๋อ
ชากาแฟชาเย็นชามะนาว
กาแฟ ชาดำเย็นเออ
อันนี้ถือว่าเป็นของแถม
ไอ้พวกเครื่องดื่มหวานๆทั้งหลายแหล่มัดชงมัดฉะอะไรเนี่ยไม่นับเป็นน้ำสองลิตรนี้
อย่า อย่า อย่าเอามารวมกับอีบริสองลิตรนี้
สองลิตรนี้ขอเป็นน้ำสะอาด
น้ำเปล่าเท่านั้น
ขอเป็นน้ำเปล่า โอ
เออเพราะบางคนบอกว่าฉันก็กินชาดำเย็นลิตรหนึ่งน้ำเปล่าลิตรหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะฮะ
้ เออ ไอเราก็ชอบด้วยสิ
เออ
นะครับ
นะฮะอ่ะ
อ๋อ นะเออเออเออมันก็เป็นมันก็เป็นอีกแต่แต่ถ้ากินเพื่อความชื่นใจก็กินได้นี่ หรือเพราะว่าน้ำผลไม้บางทีเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรก็มีมันก็มีสรรพคุณที่ดี
ก็ได้ เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่บอกว่าอันเนี้ยพูดถึงเนี่ยคือสองลิตรที่ดีเนี่ยควรเป็นน้ำเปล่าเลย
ใช่แล้วก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ
นะครับเออ
เอออันนี้เป็นเทคนิคเพื่อที่จะไม่ให้มีอาการเป็นนิ่วในไตนี่ล่าสุดเนี่ยพ่อรองไงมะพ่อรองเนี่ยกินน้ำน้อย
อ่ะ ใช่
นะน้ำเองไม่ค่อยกินน้ำแล้วท้ายที่สุดคือปวดท้องแล้วไปผ่าเอาเอานิ่วในไตออก
พอลองกินน้ำเห็ดนะ
เออ
<laughs> แซวเล่น
นะฮะเนี่ยแกแกกินน้ำน้อยอ่ะอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่จริงๆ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 เพราะว่าเคยอยู่ในกองด้วยกันมาต้องคอยเรียกเออใช่ใช่ใช่ต้องคอยเรียกกินน้ำใช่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 
เออนะฮะเออ เหรอ เพราะว่าเพราะจะกินน้ำน้อย โอ้นี่แหละนี่แหละแล้วส่งผลพออายุมากแล้วก็จะเป็นนิ่ว
อ่าใช่
นิ่วในไตนะฮะอ่ะฝากเอาไว้ด้วยนะฮะจากโรงพยาบาลรามคำแหงครับศูนย์หัวใจ
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโรงพยาบาลรามคำแหงตอบทุกความต้องการเชี่ยวชาญทุกการดูแลโทร
เชี่ยวชาญทุกการดูแลครับโทรหนึ่งห้าหนึ่งสองครับนะวันนี้หมดเวลาของช่วงท็อปกี้ขยี้ข่าวแล้วนะครับนะเดี๋ยวให้พี่ท็อปไปพักเสียงก่อนนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวไปหาหมอเนี่ย
ไปหาหมอเลยก็ดีใช่
นัดหมอไหม
อ๋อเหรออ่ะดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ท็อปนะครับไปเบรกนะครับไปพักสักครู่แล้วเดี๋ยวอยู่กันต่อนะครับนะตั้งแต่ช่วงเวลานี้ไปจนถึงเที่ยงเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะครับนะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับกับท็อปกี้ขยี้ข่าวครับ